สวัสดีค่ะ ท่านนายกรัฐมนตรีสอนไซ สีพันดอน แขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่าน สวัสดีและสบายดีค่ะ ในนามของรัฐบาลไทยและประชาชนไทย ดิฉันขอต้อนรับท่านสอนไซ สีพันดอน นายกรัฐมนตรี สปป.ลาว และคณะในโอกาสเยือนไทยอย่างเป็นทางการ สปป.ลาวเป็นประเทศแรกที่ฉันได้ไปเยือนหลังได้เข้ารับตำแหน่ง และวันนี้ดิฉันและรัฐบาลไทยยินดีที่ได้มีโอกาสต้อนรับท่านนายกสอนไซ ซึ่งเป็นการเริ่มต้นการฉลองครบรอบ เจ็ดสิบห้า ปีความสัมพันธ์ทางการทูตไทยลาวค่ะ เมื่อครู่นี้ท่านนายกสอนไซและดิฉันได้เป็นสักขีพยานการลงนาม การแลกเปลี่ยนความตกลงรวม สี่ ฉบับ ครอบคลุมความร่วมมือด้านยุติธรรม การขนส่งผู้โดยสารของรถไฟ และการส่งเสริมการค้าการลงทุนของภาคเอกชน แขกผู้มีเกียรติทุกท่านคะ ท่านนายกสอนไซและดิฉันได้คุยกันที่จะเร่งขับเคลื่อนความร่วมมือระหว่างไทยลาวให้เจริญก้าวหน้าไปด้วยกัน และส่งเสริมความกินดีอยู่ดีของประชาชนใน สาม ด้านหลักดังนี้ค่ะ ประการแรกคือการเสริมสร้างให้พื้นที่ชายแดนของทั้งสองประเทศมีความมั่นคง ในด้านยาเสพติดเราเห็นพ้องที่จะเพิ่มความเข้มข้นของความร่วมมือ ซึ่งเป็นวาระแห่งชาติของทั้งสองประเทศ โดยจะสนับสนุนการแลกเปลี่ยนข่าวสาร และขยายผลการสืบสวนสอบสวนของชุดปฏิบัติการ และคณะทำงาน ด้านร่วมกันด้านยาเสพติดที่เกี่ยวข้อง และส่งเสริมความร่วมมือในระดับท้องถิ่น และระดับหมู่บ้านนอกจากนี้สองฝ่ายยังเห็นเห็นพ้องต้องกันในการสนับสนุนการพัฒนาเลือกทางเลือกเพื่อปลูกพืชทดแทนยาเสพติด ซึ่งไทยได้เริ่มดำเนินการแล้วที่แขวงหัวพันและแขวงบ่อแก้ว สำหรับปัญหาของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ เราเห็นพ้องว่าไทยและสปป.ลาว ต้องมีความร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดยิ่งขึ้น และโดยที่ปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์เป็นปัญหาร่วมกันของภูมิภาค ดิฉันยังได้เสนอ ให้ใช้ประโยชน์จากกรอบแม่โขงล้านช้าง ซึ่งประเทศไทยจะเป็นประธานในปีนี้ เพื่อผลักดันความร่วมมืออย่างจริงจังในภูมิภาคอีกด้วยค่ะ ดิฉันชื่นชมรัฐบาลสปป.ลาว ที่ดำเนินการปราบปรามกลุ่มอาชญากรรมในเขตเศรษฐกิจพิเศษ สามเหลี่ยมทองคำในช่วงที่ผ่านมา ซึ่งฝ่ายไทยพร้อมสนับสนุนสปป.ลาว ในการขยายผลการปราบปรามและการสอบสวนเพื่อเอาผิดผู้อยู่เบื้องหลังผ่านศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศของไทย ในด้านของหมอกควันข้ามแดน ความร่วมมือของเราเริ่มเห็นผลที่เป็นรูปธรรม จำนวนจุดฮอตสปอตบริเวณชายแดนไทยลาวลดลงอย่างเห็นได้ชัด อย่างไรก็ดีทั้งสองประเทศจะผลักดันให้มีความคืบหน้าอย่างต่อเนื่อง เช่นการจัดตั้งห้องปฏิบัติการเพื่อติดตามและแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันเพิ่มเติม และขยายผลการนำร่องการจัดทำแนวกันไฟลดการเผาคู่ขนานในสองในสองพื้นที่ของทั้งสองประเทศ นอกจากนี้ฝ่ายไทยเสนอเชื่อมโยงฐานข้อมูลหรือว่า Database และระบบเตือนภัยล่วงหน้า Early Warning ของสปป.ลาว เข้ากับระบบ จิสด้า ของไทยเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการแก้ปัญหาอีกด้วย ในด้านของการแก้ไขปัญหาอุทกภัย ดิฉันยินดีที่ระบบโทรมาตรที่ฝ่ายไทยสนับสนุนติดตั้งมีส่วนช่วยในการแจ้งเตือนระดับน้ำในสปป.ลาว โดยฝ่ายไทยพร้อมที่จะสนับสนุนการติดตั้งระบบโทรมาตรในสปป.ลาวเพิ่มเติม โดยเฉพาะในลำน้ำสาขาของแม่น้ำโขง และการเชื่อมโยงเครือข่ายโทรมาตรต่างๆเข้าด้วยกัน ซึ่งจะเพิ่มประสิทธิภาพในการจะเป็นในการของการแจ้งระบบแจ้งเตือนของการบริหารจัดการน้ำอีกด้วย ประการที่สองคือการสร้างการเจริญเติบโตและความมั่งคั่งร่วมกัน ในการค้าวันนี้เราเห็นพ้องที่จะบรรลุเป้าหมายการค้าทวิภาคีที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ดิฉันได้ได้ขอบคุณท่านนายกสอนไซที่ได้ช่วยติดตามและอำนวยความสะดวกการขนส่งสินค้าเกษตรของไทยผ่านไปจีน ทั้งการเพิ่มจำนวนขบวนรถไฟขนส่งผลไม้ และการเพิ่มช่องตรวจปล่อยสินค้าบริเวณจุดผ่านแดนลาวจีนเพื่อลดความแออัดในช่วงฤดูขนส่งผลไม้อีกด้วย นอกจากนี้ทั้งสองฝ่ายยังร่วมมือกันในการลดการเผาในอุตสาหกรรมและการเกษตรของทั้งสองประเทศค่ะ ในด้านของการคมนาคมขนส่งและโลจิสติกส์ ดิฉันยินดีที่หลายโครงการมีความคืบหน้าทั้งการเสริมกำลังสะพานมิตรภาพแห่งที่หนึ่งและการก่อสร้างสะพานมิตรภาพแห่งที่ห้าที่พร้อมจะเปิดใช้งานในปลายปีนี้ค่ะ ในระยะต่อไปท่านนายกสอนไซและดิฉันเห็นพ้องต้องกันว่าทั้งสองประเทศจะร่วมกันจัดทำยุทธศาสตร์การพัฒนาระบบโลจิสติกส์ร่วมกัน และพร้อมจะสนับสนุนโครงการต่างๆที่อยู่ในแผนให้มีความก้าวหน้ายิ่งขึ้นได้แก่ โครงการก่อสร้างสะพานรถไฟแห่งใหม่ที่จังหวัดหนองคายเพื่อเพื่อให้เริ่มการก่อสร้างได้ภายในปีหน้านี้และแล้วเสร็จภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง โครงการการเชื่อมต่อรถไฟไทยลาวกับระบบ รถไฟลาวจีน ซึ่งยังเป็น missing link ประมาณ สิบ กิโลเมตร เพื่อเพิ่มความสะดวกในการขนส่งของระหว่างทั้งสองประเทศ และการเชื่อมต่อระบบรถไฟความเร็วสูงไทยจีน ระบบรถไฟลาวจีน ซึ่งดิฉันได้ขอให้มีการประชุม สาม ฝ่ายไทยลาวจีน เพื่อจะหารือในเรื่องของรายละเอียดโดยเร็วนี้ค่ะ นอกจากนี้เราก็ยังเห็นพ้องต้องกันว่าต้องมี joint venture ระหว่างภาคเอกชนไทยลาว เพื่อบริหารจัดการการขนส่งและโลจิสติกส์ภูมิภาค ซึ่งจะเป็น win-win ให้กับสำหรับทุกฝ่าย โดยบ่ายวันนี้เองจะมีกิจกรรมไทยลาว Business Forum ซึ่งจะเป็นโอกาสให้ภาคเอกชนไทยลาวได้พูดคุยกันถึงความเป็นไปได้ในเรื่องนี้ด้วยค่ะ ประการที่สาม คือการสร้างเสริมสายสัมพันธ์พิเศษระดับของประชาชน ไทยและและสปป.ลาวมีความสัมพันธ์ที่ดีกันมาอย่างยาวนาน และประชาชนของทั้งสองฝั่งเองก็มีความผูกพันดั่งเครือญาติ ในโอกาสครบรอบ เจ็ดสิบห้า ปีความสัมพันธ์ทางการทูตไทยลาว ดิฉันยินดีที่ทั้งสองฝ่ายจะจัดกิจกรรมเพื่อเฉลิม ช่วยเฉลิมฉลองวาระพิเศษตลอดทั้งปี ในวันนี้ดิฉันแจ้งท่านนายกสอนไซว่าไทยพร้อมมอบทุนการศึกษาจำนวนกว่า เจ็ดสิบห้า ทุน เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของความสัมพันธ์อันยาวนานดังกล่าว รวมถึงเป็นการช่วยพัฒนาทรัพยากรมนุษย์และเยาวชนของสปป.ลาวด้วยค่ะ นอกจากนี้ไทยยังพร้อมสนับสนุนสปป.ลาวอย่างต่อเนื่องในด้านของสาธารณสุขโดยเฉพาะการพัฒนาบุคลาบุคลากรด้านการแพทย์และสนับสนุน เซรุ่มแก้พิษงูและด้านการเกษตรโดยผ่านโครงการในพระราชดำริต่างๆ ซึ่งได้ช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนลาวมาโดยตลอด ดิฉันและท่านนายกสอนไซยังได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับสถานการณ์และความร่วมมือในระดับภูมิภาคระหว่างประเทศ โดยดิฉันได้แสดงความยินดีอีกครั้งต่อความสำเร็จของสปป.ลาวในการทำหน้าที่เป็นประธานอาเซียนอย่างดีเยี่ยมเมื่อปีที่แล้ว และไทยพร้อมที่จะร่วมมือกับสปป.ลาวอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะในกรอบอนุภาคลุ่มแม่น้ำโขงและกรอบอาเซียน เพื่อส่งเสริมผลประโยชน์ และการแก้ปัญหาของภูมิภาคที่เราจะร่วมเผชิญกันต่อไปค่ะ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านคะ ไทยและสปป.ลาวเป็นเพื่อนบ้านที่มีความสัมพันธ์อันแนบชิดและมีผลประโยชน์ร่วมกันอย่างแยกจากกันไม่ได้ วันนี้ดิฉันยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้หารือกับท่านนายกสอนไซและคณะ เพื่อที่จะติดตามพัฒนาการความร่วมมือของไทยลาวในระยะที่ผ่านมา และกำหนดแนวทางความร่วมมือในระยะต่อไป ในวาระพิเศษที่ทั้งสองประเทศกำลังจะฉลองความสัมพันธ์ทางการทูตครบรอบ เจ็ดสิบห้า ปี ดิฉันมีความยินดีและความมุ่งมั่นที่จะร่วมมือกับท่านนายกสอนไซในการส่งเสริมให้ประชาชนไทยลาวมีความกินดีอยู่ดีและมีสุข รวมทั้งส่งเสริมความสัมพันธ์ของระหว่างทั้งสองประเทศให้เป็นสายพัวพันที่ยั่งยืนในอีก เจ็ดสิบห้า ปีข้างหน้าต่อไปค่ะ ขอบคุณและสบายดีค่ะ
ສະບາຍດີບັນດາທ່ານ ພະນະທ່ານນາງແພທອງທານ ຊິນນະວັດ ນາຍົກລັດຖະມົນຕີແຫ່ງລາຊະອານາຈັກໄທທີ່ນັບຖື ສະແດງຄວາມຮັກແພງບັນດາທ່ານສື່ມວນຊົນທັງຫຼາຍ ຂ້າພະເຈົ້າມີຄວາມຮູ້ສຶກປີຕິຍິນດີ ແລະ ຊົມຊື່ນເປັນຢ່າງຍິ່ງໃນການເດີນທາງຢ້ຽມຢາມລາຊະອານາຈັກໄທຢ່າງເປັນທາງການໃນຄັ້ງນີ້ ການຢ້ຽມຢາມໃນຄັ້ງນີ້ເປັນຄັ້ງທຳອິດ ພາຍຫຼັງທີ່ຂ້າພະເຈົ້າໄດ້ດຳລົງຕຳແໜ່ງນາຍົກລັດຖະມົນຕີແຫ່ງ ສປປ ລາວ ເຊິ່ງໄດ້ຮັບການຕ້ອນຮັບຢ່າງອົບອຸ່ນ ແລະ ເຕັມໄປດ້ວຍໄມຕີຈິດມິດຕະພາບ ຖານບ້ານໃກ້ເຮືອນຄຽງທີ່ດີ ມີຄວາມຜູກພັນສະໜັບສະໜູນເຊິ່ງກັນແລະກັນໃນດ້ານການເມືອງ, ຄວາມໝັ້ນຄົງ ແລະ ການພັດທະນາເສດຖະກິດສັງຄົມ ກໍຄືການເປັນຄູ່ຮ່ວມຍຸດທະສາດເພື່ອການຈະເລີນເຕີບໂຕ ແລະ ການພັດທະນາແບບຍືນຍົງ. ຂ້າພະເຈົ້າຕີລາຄາສູງຕໍ່ສາຍພົວພັນມິດຕະພາບລາວໄທ ແລະ ໝາກຜົນການພົບປະປຶກສາຫາລືຮ່ວມກັນໃນມື້ນີ້. ຂ້າພະເຈົ້າຂໍສະແດງຄວາມເປັນເອກະພາບຕໍ່ການຖະແຫຼງຂອງພະນະທ່ານນາຍົກລັດຖະມົນຕີແພທອງທານ ຊິນນະວັດ ທີ່ໄດ້ກ່າວໄປມາກ່ອນໜ້ານີ້, ແຕ່ຂ້າພະເຈົ້າກໍຂໍມີຄຳເຫັນເພີ່ມເຕີມບາງຈຸດ. ໜຶ່ງ, ສອງລັດຖະບານເຫັນດີເປັນເອກະພາບຮ່ວມກັນໃນການສືບຕໍ່ສົ່ງເສີມການແລກປ່ຽນ, ການຢ້ຽມຢາມ, ການໄປມາຫາສູ່ເຊິ່ງກັນແລະກັນ ລະຫວ່າງການນຳຂັ້ນສູງຂອງສອງປະເທດ, ກໍຄືລະຫວ່າງທ້ອງຖິ່ນຢ່າງເປັນປົກກະຕິ ເພື່ອປຶກສາຫາລືແລກປ່ຽນຄຳຄິດຄຳເຫັນໃນການເພີ່ມທະວີການພົວພັນ, ການຮ່ວມມືກັນໃນການສະກັດກັ້ນ ແລະ ແກ້ໄຂບັນຫາທີ່ມີຜົນກະທົບຕໍ່ຄວາມໝັ້ນຄົງຂອງສອງປະເທດ. ໃນປີ ສອງພັນຊາວຫ້າ ນີ້ເປັນປີທີ່ມີຄວາມໝາຍສຳຄັນ, ເຊິ່ງລັດຖະບານ ແລະ ປະຊາຊົນສອງປະເທດພວກເຮົາກຳລັງຮ່ວມມືກັນສະເຫຼີມສະຫຼອງ ເຈັດສິບຫ້າ ປີແຫ່ງການສ້າງຕັ້ງສາຍພົວພັນການທູດ ແລະ ມື້ນີ້ເອງກໍໄດ້ມີພິທີເປີດໂຕກາສັນຍະລັກສະຫຼອງ ເຈັດສິບຫ້າ ປີດັ່ງກ່າວຢ່າງເປັນທາງການ. ສອງ, ສອງຝ່າຍໄດ້ມີຄວາມເປັນເອກະພາບກັນເພີ່ມທະວີຄວາມພະຍາຍາມໃນການກຳນົດເສັ້ນຊາຍແດນໃຫ້ມີຄວາມຄືບໜ້າ, ເຊິ່ງມາຮອດປັດຈຸບັນທັງສອງປະເທດໄດ້ດຳເນີນການສຳຫຼວດປັກຫຼັກໝາຍຊາຍແດນທາງບົກໄດ້ສຳເລັດແລ້ວ ເກົ້າສິບສາມສ່ວນຮ້ອຍ, ຖືວ່າມີຄວາມຄືບໜ້າພໍສົມຄວນ. ສ່ວນທີ່ຍັງຄ້າງ ເຈັດສ່ວນຮ້ອຍໃນ ສິບສີ່ ບໍລິເວນ, ສອງຝ່າຍຕົກລົງເປັນເອກະພາບກັນຮ່ວມມືສືບຕໍ່ດຳເນີນການໃຫ້ສຳເລັດໂດຍໄວ, ໂດຍສະເພາະແມ່ນສາມບໍລິເວນທີ່ສອງຝ່າຍໄດ້ເອກະພາບຮ່ວມກັນ, ບໍລິເວນແກ້ງຜາໄດ, ບໍລິເວນພູຜາຕັ້ງຜາບອງ ແລະ ບໍລິເວນສາມບ້ານ. ສ່ວນຊາຍແດນທາງນ້ຳແມ່ນໄດ້ເອກະພາບຮ່ວມກັນສ້າງແຜນແມ່ບົດ ແລະ ຂໍ້ກຳນົດທາງດ້ານເຕັກນິກ ที โอ เอ ที โอ อาร์ เพื่อເປັນບ່ອນອີງໃນການດຳເນີນການສຳຫຼວດ ແລະ ປັກຫຼັກໝາຍຊາຍແດນທາງນ້ຳຕໍ່ໄປ. ສອງລັດຖະບານເປັນເອກະພາບກັນໃນການເພີ່ມທະວີການຮ່ວມມືຢ່າງໃກ້ຊິດໃນການສະກັດກັ້ນ ແລະ ປາບປາມອາຊະຍາກຳຂ້າມຊາດ ເປັນຕົ້ນບັນຫາຢາເສບຕິດ, ການໂຈລະກຳທາງໄຊເບີ ໂດຍການນຳໃຊ້ກົນໄກທີ່ມີທີ່ມີໃນທຸກລະດັບທັງສູນກາງ ແລະ ທ້ອງຖິ່ນເຮັດວຽກຮ່ວມກັນໃນດ້ານຕ່າງໆ ຕະຫຼອດເຖິງການສະໜັບສະໜູນອຸປະກອນ ເຄື່ອງມືຈຳເປັນ ແລະ ການແລກປ່ຽນຂໍ້ມູນຂ່າວສານລະຫວ່າງກັນຢ່າງເປັນປົກກະຕິ ແລະ ທັນການ. ສ່ວນບັນຫາໝອກຄວັນຂ້າມຊາຍແດນ, ສອງປະເທດໄດ້ມີການຮ່ວມມືກັນສະເພາະ ແລະ ມີແຜນການປະຕິບັດຮ່ວມກັນສາມຝ່າຍ, ການສະໜອງເຄື່ອງວັດແທກອາກາດຈຳນວນໜຶ່ງ, ລວມທັງການຝຶກອົບຮົມໃຫ້ການຮ່ວມມືກັນກ່ຽວກັບການສະກັດກັ້ນ ແລະ ມອດໄຟປ່າ. ສຳລັບໃນຕໍ່ໜ້າຈະສືບຕໍ່ຮ່ວມມືກັນຂະຫຍາຍໄປຍັງພື້ນທີ່ໃນຫຼາຍແຂວງຕ່າງໆຂອງ ສປປ ລາວ ແລະ ບັນດາປະເທດ <coughs> ເພື່ອນບ້ານໃກ້ຄຽງ ເຊັ່ນ ມຽນມາ, ກຳປູເຈຍ, ຫວຽດນາມ ແລະ ສປ ຈີນ ຕໍ່ໄປ ເພື່ອເຮັດໃຫ້ສອດຄ່ອງກັບຖະແຫຼງການວ່າດ້ວຍອາກາດບໍລິສຸດແມ່ນ້ຳຂອງແມ່ນ້ຳລ້ານຊ້າງ ໃນຂອບຮ່ວມມືແມ່ນ້ຳຂອງແມ່ນ້ຳລ້ານຊ້າງ. ອັນທີສາມ ການຮ່ວມມືດ້ານເສດຖະກິດ, ໂດຍສະເພາະການຮ່ວມມືທາງດ້ານການຄ້າການລົງທຶນ, ສອງລັດຖະບານເຫັນໄດ້ຄວາມຈຳເປັນໃນການສະໜັບສະໜູນເຊິ່ງກັນແລະກັນ ໃນສະພາບເສດຖະກິດຂອງໂລກມີການເໜັງຕີງ ແລະ ໄດ້ຮັບຜົນກະທົບຢ່າງຫຼີກລ່ຽງບໍ່ໄດ້, ຊຶ່ງສອງຝ່າຍເຫັນດີສ້າງປັດໄຈ ແລະ ເງື່ອນໄຂອຳນວຍຄວາມສະດວກໃຫ້ແກ່ການລົງທຶນ ແລະ ການຄ້າລະຫວ່າງສອງປະເທດ ແລະ ການເຊື່ອມໂຍງເຊື່ອມຈອດໃຫ້ມີໝາກມີຜົນເປັນຮູບປະທຳຂຶ້ນຕື່ມ ເປັນຕົ້ນແມ່ນການພັດທະນາເສັ້ນທາງຄົມມະນາຄົມທາງບົກທາງລາງ ເຊັ່ນ ການກໍ່ສ້າງຂົວມິດຕະພາບລາວໄທແຫ່ງທີຫ້າ ທີ່ຈະສຳເລັດໃນທ້າຍປີ ສອງພັນຊາວຫ້າ ໂດຍສະເໜີໃຫ້ສອງປະມຸກລັດເປັນປະທານຮ່ວມໃນການເປີດພິທີຂົວດັ່ງກ່າວ. ການກໍ່ສ້າງຂົວນ້ຳຂອງເມືອງຈອມເພັດ ນະຄອນຫຼວງພະບາງ, ຂົວລົດໄຟ ແລະ ຂົວແຫ່ງອື່ນໆໃນໄລຍະຕໍ່ໄປ. ສຳລັບເສັ້ນທາງບົກແມ່ນຈະໄດ້ເລັ່ງໃສ່ພັດທະນາເສັ້ນທາງເລກທີ ສິບສອງ ເພື່ອເຊື່ອມຈອດແລວເສດຖະກິດຕາເວັນອອກຕາເວັນຕົກ, ເຊິ່ງຈະເປັນການສ້າງເງື່ອນໄຂອຳນວຍຄວາມສະດວກໃຫ້ແກ່ການບໍລິການຂົນສົ່ງ ກໍຄືການທ່ອງທ່ຽວລະຫວ່າງສອງປະເທດ ແລະ ອະນຸພາກພື້ນ. ການເຊື່ອມຈອດຕາຂ່າຍໄຟຟ້າ, ສອງລັດຖະບານໄດ້ມີການສົ່ງເສີມໃນການພັດທະນາເຊື່ອມຈອດ ໂຄງການເຊື່ອມຈອດໃນການສະໜອງພະລັງງານໄຟຟ້າເຊິ່ງກັນແລະກັນ ເພື່ອຮັບໃຊ້ເຂົ້າໃນການພັດທະນາເສດຖະກິດສັງຄົມ, ຊຶ່ງສອງຝ່າຍໄດ້ເອກະພາບປັບປຸງ ເອັມ ໂອ ຢູ ວ່າດ້ວຍການຮ່ວມມືດ້ານພະລັງງານລະຫວ່າງສອງປະເທດ, ລວມທັງການພັດທະນາຕະຫຼາດ ແລະ ໃບຮອງຮັບຜະລິດຕະພັນພະລັງງານໝູນວຽນ ຮ່ວມກັນ ເພື່ອໃຫ້ສາມາດຊື້ຂາຍລະຫວ່າງປະເທດ. ສອງຝ່າຍເຫັນດີປັບປຸງ ແລະ ສ້າງສາຍສົ່ງເພີ່ມລະຫວ່າງສອງປະເທດ. ພ້ອມນີ້ຂ້າພະເຈົ້າເອງກໍໄດ້ສະເໜີລັດຖະບານໄທພິຈາລະນາໂຄງການເຊື່ອມຈອດຕາຂ່າຍໄຟຟ້າລາວ-ໄທ ມາເລເຊຍ ສິງກະໂປ ໄລຍະທີສອງ ເຊິ່ງເປັນສ່ວນໜຶ່ງຂອງແຜນງານຮ່ວມມື ຫຼື ການເຊື່ອມໂຍງທາງດ້ານພະລັງງານອາຊຽນ ໂດຍສີ່ຝ່າຍໄດ້ມີຖະແຫຼງການຮ່ວມໃນປີ ສອງພັນຊາວສາມ ເປັນຕົ້ນມາ ແລະ ໂຄງການດັ່ງກ່າວກໍຈະເປັນຕົວແບບທີ່ດີ ຊຶ່ງການຈັດຕັ້ງປະຕິບັດຜ່ານມາໜຶ່ງປີເຫັນວ່າມີໝາກຜົນການຕอบສະໜອງພະລັງງານສະອາດໃຫ້ແກ່ບັນດາປະເທດສະມາຊິກອາຊຽນດ້ວຍກັນ ບົນພື້ນຖານເພິ່ງພາ ແລະ ສະໜັບສະໜູນເຊິ່ງກັນແລະກັນ. ສະນັ້ນ ການຂະຫຍາຍໂຄງການໄລຍະທີສອງ ຈະເປັນພັນທະໃນການສະໜັບສະໜູນເຊິ່ງກັນແລະກັນ ແລະ ຄວາມເປັນປຶກແຜ່ນຂອງອາຊຽນດ້ວຍກັນ. ສອງຝ່າຍໄດ້ຕົກລົງເປັນເອກະພາບວາງເປົ້າໝາຍການຄ້າສອງຝ່າຍໃຫ້ບັນລຸ ສິບເອັດ ຕື້ໂດລາສະຫະລັດໃນປີ ສອງພັນຊາວຫ້າ ຊຶ່ງປັດຈຸບັນສາມາດປະຕິບັດໄດ້ ຫົກ ຕື້ກວ່າໂດລາສະຫະລັດ. ສະນັ້ນສອງຝ່າຍຈະໄດ້ພ້ອມກັນປັບປຸງແກ້ໄຂຂອດປະສານງານ ແລະ ສິ່ງກີດຂວາງຕ່າງໆຮ່ວມກັນ ຄຽງຄູ່ກັບການສົ່ງເສີມການລົງທຶນເພື່ອການແປຮູບສິນຄ້າ ແລະ ການນຳເຂົ້າສົ່ງອອກ ໂດຍສະເພາະເປັນສິນຄ້າກະສິກຳ, ນ້ຳມັນເຊື້ອໄຟ ແລະ ອື່ນໆ ໂດຍອີງໃສ່ສັນຍາການຄ້າອາຊຽນທີ່ສອງຝ່າຍເປັນຄູ່ພາຄີໃນການຈັດຕັ້ງປະຕິບັດຕໍ່ກັນແລະກັນ. ນອກຈາກນີ້ ການຈັບຄູ່ທຸລະກິດພາກເອກະຊົນຈະເປັນອີກຊ່ອງທາງໜຶ່ງໃຫ້ແກ່ຫົວໜ່ວຍທຸລະກິດສອງປະເທດພົບປະປຶກສາຫາລື ແລະ ກ້າວໄປສູ່ການຮ່ວມມືກັນຢ່າງມີໝາກມີຜົນ ໂດຍໄດ້ຮັບການສະໜັບສະໜູນຈາກພາກລັດ ຊຶ່ງຕອນບ່າຍນີ້ກໍຈະໄດ້ມີກອງປະຊຸມພົບປະທຸລະກິດລາວໄທຂຶ້ນ. ອັນທີສີ່ ການຮ່ວມມືການພັດທະນາ ລັດຖະບານ ສປປ ລາວຕີລາຄາສູງຕໍ່ໝາກຜົນການຮ່ວມມືໃນຂອບວິຊາການລາວໄທ ຊຶ່ງກວມເອົາຮູບແບບຂອງໂຄງການຈຳນວນ ຊາວເຈັດ ໂຄງການ ໂດຍກວມເອົາເຈັດຂົງເຂດ ປະກອບດ້ວຍການສຶກສາ, ສາທາລະນະສຸກ, ກະສິກຳ, ຊັບພະຍາກອນທຳມະຊາດ ແລະ ສິ່ງແວດລ້ອມ, ການທ່ອງທ່ຽວ, ຍຸຕິທຳ ແລະ ແຮງງານ. ສຳລັບແຮງງານລາວທີ່ມາເຮັດວຽກຢູ່ລາຊະອານາຈັກໄທນັ້ນ, ລັດຖະບານໄທອາດຈະສືບຕໍ່ໃຫ້ການເບິ່ງແຍງ ແລະ ອຳນວຍຄວາມສະດວກໃນການເຂົ້າເຖິງສະຫວັດດີການສັງຄົມ ແລະ ບໍ່ໃຫ້ຕົກເປັນເຫຍື່ອການຄ້າມະນຸດ. ອັນທີຫ້າ ແມ່ນໃນນາມລັດຖະບານລາວ ກໍຄືປະຊາຊົນລາວອີກເທື່ອໜຶ່ງເນາະ, ຂ້າພະເຈົ້າຂໍສະແດງຄວາມຂອບອົກຂອບໃຈຢ່າງຈິງໃຈເນາະ ມາຍັງລັດຖະບານ ແລະ ປະຊາຊົນໄທ ທີ່ໄດ້ໃຫ້ການສະໜັບສະໜູນຊ່ວຍເຫຼືອການພັດທະນາເສດຖະກິດສັງຄົມຂອງລາວໃນໄລຍະຜ່ານມາ ເປັນຕົ້ນແມ່ນການຮ່ວມມື ແລະ ສະໜັບສະໜູນໃນການເປັນປະທານອາຊຽນຂອງ ສປປ ລາວ ໃນປີ ສອງພັນຊາວສີ່ ຊຶ່ງໄດ້ຮັບຜົນສຳເລັດຢ່າງຈົບງາມ. ທ້າຍສຸດນີ້ ຂ້າພະເຈົ້າຂໍສະແດງຄວາມຂອບໃຈນຳພະນະທ່ານ นายกรัฐมนตรี แพทองธาร ชินวัตร คณะรัฐบาล และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องของทุกภาคส่วน และประชาชนชาวไทยทุกทั่วหน้า จะได้ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นและสมเกียรติแก่พวกข้าพเจ้าและคณะที่ได้มาเยี่ยมยามทางการราชอาณาจักรไทยในครั้งนี้ อวยพรให้พระท่านนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยคณะจงมีสุขภาพแข็งแรงมีพลานามัย สมบูรณ์มีความผาสุกมีความเจริญและประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานอันมีเกียรติสง่าของตน ขอแสดงความขอบใจ